แบนแม่งก่อนเลยสแปมดีเหลือเกินตัว แหม่ นี่คือจริงๆตัวมิสกะเนี่ยผมก็ทำรีวิวไว้แล้วนะแต่ก็ <laughs> ยังไม่ได้ตัดขี้เกียจ แม่ง ขี้เกียจชิบหายเลย มาทำของ Ulquiorra ก่อนแล้วกัน ไฮโอเคไฮ ตัดเข้าแมทเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โหพอๆกันเลย แม่โอ้ยปะ ตัว สแปมดีพอๆกันเลยโถ <laughs> แบนมิสกะเจอ Accelerator อะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่ไงเจ็บเจ็บ ไม่โดน สวย จะไงอะ เว้ย นี่ไงฟาดแม่ง เว้ยอุ้ย เผลอไปเปิดบล็อก รีบเกินอุ้ยบล็อกยาวเลยเนี่ย แล้วกูเข้าไปตีเอง ผมบล็อกแล้วสแปมอย่างงี้ เฮ้ยโอ้ยเกือบ โย่ เอาไงดังว่าไง โอ้ยยิงสวนไม่ทัน นี่ยังโดนยังอ้อมหลังโดน โอ้ยใช้เป็นอยู่ skill เดียวไงวะ ดี นี่ของฝาก สวยดิ Easy อย่างนี้ก็ตาย นี่โดนไปทีนึง เฮ้ยโอ้โหเกือบถึง เฮ้ยเฮ้ย งัดปิด โอ้ เฮ้ย งี้งัดไม่ขึ้นไม่เป็นไร ยังได้อยู่ นี่โดนไปอีกที อย่างนี้เลยเหรอเข้ามาอย่างนี้เลย เปิดหมดหน่อยแล้วกันโอ้ย อุ้ยเล่นงี้ โอ้นึกว่าจะบล็อกไม่บล็อกล่ะเธอ เฮ้ยโดนสวน นี่ โอ้โธ่ เล่นอย่างนี้อย่างเดียวเลย โอ้ยเข้าไปตีไม่ทัน สักทีดีแม่ง อีกร่างก็ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร ต่ออีกสักตาไป ง่วงชิบหาย เจอยูจิ โหลืม มันไม่ใช่แบบ แลนเซอร์เอ้ยไม่ใช่แลนเซอร์ฟิเซอร์ โถ สวยดิ เอ้โดนไปทีเกือบตาย บล็อกได้ อุ้ยโดนเศษ เฉือนแม่งนี่ไงแต่เขามาเตะกู น่าอะไรวะอะไรวะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหม เฮ้ยโดนอ้อมหลัง โอ้โอเคโดน เอายูจิลงแรงซะด้วยสิสวย <laughs> สลับอะไร นี่ไง โอ้ยกด skill สี่ไม่ทันอ่ะกดตามไม่ทัน หลุด ไม่ได้เล่นมานานคอมโบงงๆหน่อยเฮ้ยเอ้ย อุ้ยนี่อย่าปาดแม่งทีหนึ่ง ลูกแดงๆไปก่อน กดบล็อกรอดิรออะไร ใคร <laughs> นี้ก็ตบมือไม่ได้แล้ว <laughs> มาบัตเทอร์ไรประโยชน์เลยอะเจออย่างงี้ เฮ้ย อ้าวสลับอะไรเนี่ยงงไปหมด โอ้ยยังโดนอยู่เฮ้ยสะบัดหน้า <laughs> ติดเล่นจากฟิเซอร์ฟิเซอร์มันสะบัดได้ แน่ เนี่ยปาดหลัง เฮ้ยไม่โดน บล็อก <laughs> ก็แค่บล็อกก็จบ นี่เอ๊ะอุ้ยอุ้ยจะเตะจะเตะ โอ้ยบล็อกได้อีกเธอไอ้หนุ่ม เฮ้ยโอ้โหเต็มหัว นี่ไงปาดไปอีกที สลับมั่ว จริงๆก็สลับถูกกับตัวมันอยู่ตรงใกล้ๆพอดี เปิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ปาดทิ้งนี่ นี่ตายไปก่อนโอ้ ใช้ได้ โอเคตามต่อไปเลยแล้วกัน เซิร์ฟปิงซะด้วยดิทำไงอ่ะ เอาเจอฮีโร่อีก โอ้เจอเด็กอ่ะแรงโนวิก เฮ้ย โดนลังปั๊มหลอก โอ้จะเอาให้สเก็ตบอร์ดลื่นอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ บล็อกรัวๆก็ตายดิอะไรเอา โอ้ย สวย ได้อยู่ โอ้ไม่ทุ่ม โอ้ ต่อให้คนเจอคนกากแค่ไหนก็เซิร์ฟปิงก็ไม่ไหวแล้ว ปิง130กว่าๆไม่เป็นไร โอ้โหรังปลอมอีกแล้ว มันจะให้ลื่นอย่างเดียวเลย อะไรเนี่ย ไม่ตายแต่ นี่ปาดไปที เย่ได้อยู่ เอ้ยลื่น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 มีลื่นมีลื่นมีลื่น นี่ปาดไปที โอ้ อะไรวะตบเด็กเฉยไม่มันเลย เจอทีก็เจอกากไปเลยเจอโหดก็คือโหดไปมันไม่ใช่มนุษย์เลยเถอะ เอ้ยมากูเอามันบ้างดิ โอ้โหเอ็มวันขนาดใช้ไอ้ดาบยังเอ็มวันไม่โดนเลย เออโดนเองเอาหลอดจะหมดแล้วเอาไงเนี่ย เฮ้ยลื่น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  โอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยโดน เล่นหน่อยเล่นหน่อยอ่ะ <laughs> จะใช้สเก็ตบอร์ดให้โดนอย่างเดียวเลย ก็คือตายสักทีเถอะ Base Character R2OP อุ้ยตัวนี้มันโกงสุดแล้วมั้งเนี่ยเออไม่ใช่ มีลุงปู่นั่นอีกโกงว่ะตัวบีดเกมพาร์ท โธ่